LingoAce English Live เป็นหลักสูตรสอนภาษาอังกฤษออนไลน์ที่ครอบคลุมสำหรับนักเรียนอายุ สี่ถึงสิบสาม ปี ที่มาพร้อมกับการผจญภัยของเหล่าตัวการ์ตูนแอนิเมชันอย่างแม็ก เมลินดา มิลลี่ และผองเพื่อน ซึ่งเด็กๆ จะได้สัมผัสกับสภาพแวดล้อมการเรียนภาษาอังกฤษที่สนุกสนาน หลักสูตรนี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อช่วยให้เด็กๆ สามารถพัฒนาทักษะทางภาษาทั้ง สี่ ทักษะนำไปใช้ในสถานการณ์จริง และทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เช่น การสื่อสาร การทำงานร่วมกัน การคิดเชิงวิพากษ์และความคิดสร้างสรรค์ หลักสูตรนี้จะประกอบด้วย สิบห้า เลเวล ซึ่งจะมี แปด หน่วยการเรียนรู้ต่อเลเวล และ หก บทเรียนต่อหน่วย เรามาดูเนื้อหาหลักในเลเวลหนึ่งกัน ในเลเวลหนึ่งนักเรียนจะได้เรียนรู้คำศัพท์มากกว่า สองร้อย คำ โครงสร้างประโยค สี่สิบแปด รูปแบบ เพลงและบทท่องต่างๆ อีก ยี่สิบสี่ บท เด็กๆ จะยังได้อ่านหนังสือภาพ และเรื่องราวเกี่ยวกับการออกเสียงโฟนิกส์ถึง สิบหก เรื่อง เลเวลหนึ่งมี แปด หน่วยการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ สัตว์ ของเล่น เสื้อผ้า และอื่นๆ เนื้อหาทั้งหมดเกี่ยวข้องกับชีวิตและความสนใจของเด็ก เพื่อให้พวกเขาสามารถนำสิ่งที่ได้เรียนรู้ไปใช้ในสถานการณ์ประจำวันได้ เด็กๆ จะได้เรียนรู้ทักษะการอ่านขั้นพื้นฐาน เช่น การเปรียบเทียบและการจัดหมวดหมู่ นอกจากนี้เด็กๆ จะมีโอกาสปลูกฝังค่านิยม แปด ประการ เช่น การผูกมิตรและการช่วยเหลือ ขณะอ่านเรื่องราวในแต่ละหน่วย นักเรียนจะได้เรียนรู้กฎการเขียนขั้นพื้นฐาน และวิธีแสดงความคิดเห็นด้วยประโยคที่สมบูรณ์ เพื่อวัตถุประสงค์ในการใช้ภาษาอย่างครอบคลุม นักเรียนจะต้องทำโปรเจกต์เล็กๆ ในตอนท้ายของแต่ละหน่วยการเรียนรู้ โดยพวกเขาจะสรุปและแสดงออกถึงความเชี่ยวชาญในเนื้อหาสำหรับหน่วยนั้นๆ เรามาดูโครงสร้างของแต่ละหน่วยการเรียนรู้กัน ในแต่ละยูนิตจะมีบทเรียนคำศัพท์และการสนทนา สอง บทเรียน บทเรียนการอ่าน หนึ่ง บท บทเรียนโฟนิกส์ หนึ่ง บท บทเรียนบูรณาการ หนึ่ง บท และบทเรียนการทบทวนที่ครอบคลุม หนึ่ง บท ในบทเรียนคำศัพท์และบทสนทนา นักเรียนจะได้เรียนรู้คำศัพท์และโครงสร้างประโยคใหม่ๆ และนำไปใช้ในสถานการณ์จริง โครงสร้างคำศัพท์และประโยคถูกนำมาใช้ในสถานการณ์จริง เสริมด้วยเกมสนุกๆ และนำไปใช้ในเพลงและการแสดงออกในคลาสเรียน ในบทเรียนการอ่าน นักเรียนจะทบทวนคำศัพท์หลักและโครงสร้างประโยคที่ได้เรียนในสองบทเรียนแรกจากการอ่านเรื่องราว นอกจากนี้พวกเขาจะยังได้เรียนคำศัพท์ที่ใช้บ่อย ทักษะการอ่านต่างๆ พัฒนาความเข้าใจในการอ่านและทักษะการเขียนขั้นพื้นฐาน และปลูกฝังค่านิยมที่ดี ในบทเรียนโฟนิกส์ นักเรียนจะได้เรียนรู้การออกเสียงในระบบโฟนิกส์ ผ่านเกมแบบโต้ตอบและเรื่องราวในการเรียนโฟนิกส์ที่สนุกสนาน ค่อยๆ อ่านได้ด้วยตัวเอง ในเลเวลหนึ่ง นักเรียนจะมุ่งเน้นไปที่การจดจำและการสะกดคำศัพท์ประเภท ซี วี ซี เช่น cat rat และ sat ในบทเรียนบูรณาการ การเรียนภาษาอังกฤษจะถูกควบรวมกับวิชาอื่น ๆ เพื่อสร้างสถานการณ์ที่น่าสนใจสำหรับนักเรียน ช่วยให้พวกเขาใช้ภาษาอังกฤษได้ในสถานการณ์จริง ในขณะเดียวกันก็ยังช่วยพัฒนาทักษะความคิดสร้างสรรค์ การคิดเชิงวิพากษ์และทักษะการทำงานร่วมกัน เรายังมีแผนผังความคิดที่จะได้ใช้ในบทเรียนนี้ ไม่เพียงเพื่อให้นักเรียนเข้าใจข้อความง่ายเท่านั้น แต่ยังฝึกทักษะการอ่านและทักษะการคิดให้ดีขึ้นได้อีกด้วย ในบทเรียนทบทวนเด็กๆ ต้องร่วมมือกับเหล่า The Rookies เพื่อทำภารกิจให้สำเร็จ และช่วยเหลือเอเลี่ยนที่ถูกควบคุมโดยดรเบนผู้ชั่วร้ายนักเรียนจะทบทวนความรู้หลักของหน่วยการเรียนรู้ และพัฒนาความมั่นใจในความสามารถทางภาษาอังกฤษ และนั่นคือทั้งหมดสำหรับเลเวลหนึ่งเราเชื่อว่าเนื้อหาการเรียนรู้ที่หลากหลาย และกิจกรรมในห้องเรียนที่น่าสนใจ จะช่วยให้เด็กๆ รักภาษาอังกฤษมากขึ้น ยินดีต้อนรับสู่ LingoAce English Life.